วันนี้นะคะเรามาแต่งหน้านี่เลยค่ะ ชุดงานพรอมของเรานั่นเอง ชุดเหลืองขนาดนี้ เรามาดูคนใส่ค่ะ ปังขนาดไหนนี่เลยค่ะ คุณแม่ไมค์ค่ะ มีทรงผมที่เปรี้ยวเยี่ยวราดสีผมเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ คุณแม่ค่ะเออกินได้ไหมคะน่ากินมาก
น่ากินมะ ชิมเลย
เอาไงดีคะ
ต้องให้ฉันเลิศ
ชุดเนี่ยเป็นงานพรอมดังนั้น แม่จะต้องเป็นม หก หรือป หก ดีคะ
อนุบาลหกแล้วกัน
อนุบาลหกแสดงว่าซ้ำชั้นมาแล้วหลายปี <laughs> เราติดสกอตเทปตาสองชั้นให้คุณแม่เนี่ยตายกแล้วก็ดูเด็กแล้วก็สดใสขึ้นหน่อยนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทค่ะหลับตานะคะคุณแม่
ขายยังไม่หมดสักทีเหรอเนี่ย
ขายอยู่เรื่อยๆค่ะอ่าลืมตาค่ะ เห็นไหมตาสองข้างก็จะดูโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อันตัวนี้ดีมากของดีออกค่ะ เราจะเรียกว่าดีออกเพราะว่าเขาไม่ได้จ้าง สำหรับใครนะคะที่อยากจะเขียนคิ้ว แล้วพอเสร็จปุ๊บหน้าผากเนี่ยค่อนข้างเนื้อน้อย เราก็จะเขียนให้อวบนิดหนึ่งเฉียงออกมา สี่สิบห้า องศาอย่าเขียนตามกระดูกคิ้วนะคะ เห็นไหมดูสวยขึ้น
สวยไหมสวยไหม
สวย
สวยอยู่ข้างเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะแต่งหน้าคุณแม่ข้างเดียวค่ะ
ใครไม่มองให้มันรู้ไป
เออ
จริงเปล่า
ตัด ว่าไม่ได้พ่อมองนั่นแหละ ตอนนี้แพมมักจะเจอคำถามว่าทำไมต้องขึ้นราคา คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่มีลูกชายแล้วลูกชายได้เงินเดือน ห้าพัน บาทนั้นนะคะสิบปีไม่มีใครขึ้นราคาเลยคุณแม่โกรธไหมคะ
บอกว่าทำไมไม่จะก้าวหน้า
ดังนั้นนี่คือคำตอบนะคะ ว่าทำไม MadamPam ต้องขึ้นราคานะคะ
Inflation มันขึ้นฉันก็ต้องขึ้นตาม inflation
อ่า ค่าข้าวก็ขึ้นค่าน้ำก็ขึ้นค่าไฟก็ขึ้น
แต่ค่าเช่าไม่ขึ้น
เนี่ยแต่ค่าฮะ
ค่าเช่าไม่เคยขึ้น
ค่าเช่าไม่ขึ้นค่าอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นหมดทุกสิ่งอย่างนะคะสาธารณูปโภคทุกอย่างขึ้นหมดดังนั้นหนูก็ต้องขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าค่าโบท็อกยังขึ้นเลยค่ะ <laughs> ติดด้วยแหนบนะคะรอให้กาวหมาดนิดนึงแล้วค่อยติดนะคะนี่ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว <laughs> เนี่ยสรุปคนนี้ค่ะแย่งงานค่ะ MadamPam ตกงานเพราะใครคะนี่ค่ะช่างกล้องนะคะถ้านางไม่ไปเป็นช่างนางก็ไร้แผ่นขายค่ะ <laughs> คุณแม่ไม่เนี่ยเคยติดขนตาแล้วว่าเสร็จปุ๊บคุณแม่บอกว่ามีขนตาเนี่ยหลุดอยู่ข้างหนึ่งมีพิธีกรถามว่าอะไรอยู่ที่พื้นคะอ๋อขนตาพิธีกรเลยประกาศว่าขนตาใครหลุดอยู่ข้างหนึ่งที่พื้นคะกรุณามารับเก็บด้วย แต่ของคุณแม่ยังแค่นั้นของ MadamPam ค่ะไปงานมิสแกรนด์ค่ะเจอนมซิลิโคนข้างหนึ่งร่วงอยู่กลางพื้นพิธีกรถามว่าเออไม่ทราบว่าพบชิ้นส่วนซิลิโคนของใครร่วงอยู่ที่พื้นคะกรุณานะคะมาเก็บกลับด้วยค่ะเพราะนมสองข้างจะไม่เท่ากันนะคะเออมีใครกล้าเก็บปะอันนี้นะคะคือรูปที่คุณแม่ลองชุดงานพรอมมาให้เราดูน่ารัก
น่าโศกมาก
หน้าโทรมปากแดงค่ะคุณแม่ไม่โทรมค่ะ
สามสองหนึ่งว้าว ว้าว
เป็นไงคะชอบไหมคะ
เออสวยดี
สวยดีสวยดีเท่ากับไม่สวย
<laughs> ชอบแบบไม่ได้แต่งแบบนี้ทุกวันไง
แนวนี้คือหวานน่ารักคุณแม
เออตาห่วาน
ถักเปีย <laughs> ห้อยข้างติดโบใหญ่ๆนะน่ารักเลยนะงานปลอมมากคุณแม่ดูเด็กมากคุณแม่เจ้าสาวต้องยอมแล้วแหละวันนี้
เจ้าสาวช่วงนี้
เอาคนเรื่องของเขาค่ะไม่ได้จ้างหนูค่ะถ้าจ้างหนูเท่ากับสวย
อ๋อ โอ้เคยแต่งเป็นเซเลอร์มูนนะคะย้อมผม
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
<laughs> เห็นเหรอ
ช่างกล้ามาก
<laughs>
หม่ำอาชอบไหมคะ
อ๋อที่สุดเลยค่ะ
อาที่สุดเลยนะคะ
เลิศไห่มคะ เลิศไหมคะเปลี่ยนลุคไหมอ่ะ
ตอนแรก เปลี่ยนลุคค่ะอ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
เนี่ย
อ๋อไม่เอา
วันนี้วันวันสำคัญก็ต้องเปลี่ยนลุคนิดนึ
เปลี่ยนลุคนิดนึงใช่ไหมคะ
งเออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมชาเทรียมนะคะแล้วก็คุณแม่คะเผยเลยค่ะบอกไปเลยค่ะที่แท้เนี่ยคุณแม่ไม่ได้เป็นยามคุณแม่เป็นท่านประธานบริษัทใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เป็นผู้มาใช้บริการเจ้าของเขารวยเป็นแสนล้านค่ะเออ
ดังนั้น อ่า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 